อยู่ดีๆ ก็ตาเบลอ ภาพไม่โฟกัส เกิดจากอะไรกันแน่ คลิปนี้มีคำตอบ สาเหตุที่ทำให้ตาเบลอไม่โฟกัสได้แก่ หนึ่ง. ใช้สายตาหนักหรือจ้องหน้าจอคอมพิวเตอร์หรือสมาร์ทโฟนมากเกินไป อาจจะทำให้เกิดกล้ามเนื้อตาเมื่อยล้า และเกิดอาการตาเบลอ สอง. การพักผ่อนที่ไม่เพียงพอ หรือนอนหลับไม่เพียงพอ เพราะจะส่งผลต่อการทำงานของดวงตา สาม. ภาวะสายตาผิดปกติ เช่น สายตาสั้น สายตายาว หรือสายตาเอียง สี่. เกี่ยวกับโรคตา เช่น ต้อกระจก ต้อหิน หรือจอประสาทตาเสื่อม ห้า. เกี่ยวกับโรคประจำตัว เช่น โรคเบาหวาน หรือโรคความดันโลหิตสูง หรือไมเกรน หก. ผลข้างเคียงของยาบางชนิด อาจมีผลข้างเคียงทำให้เกิดอาการตาเบลอในมีข้อสงสัยเพิ่มเติม สามารถเข้ามาสอบถามได้ที่ร้านหมอแว่นตา สาขากำแพงแสน เรามีผู้เชี่ยวชาญประสบการณ์กว่า ยี่สิบ ปี คอยให้คำแนะนำค่ะ